มีความไม่มั่นใจว่ามันจะเป็นเรื่องแบบนั้นเหรอวะอะไรเงี้ยกลายเป็นว่าอ๋อ สวัสดีค่ะน้องๆทุกคนกลับมาพบกับพี่นะคะในช่อง web's way นะคะวันนี้นะคะจะมาพูดสั้นๆเกี่ยวกับ หนังเรื่อง Sweet and Sour เป็นหนังเกาหลีนะคะใน Netflix ก็ต้องบอกว่าเพื่อนพี่นะคะหลายๆคนก็คือแนะนำกันไปคนละทิศคนละทางคนที่ชอบก็ชอบเลยคนที่ไม่ชอบคือแบบ what the heck อะไรเงี้ยจะบอกว่าไงดีอันนี้เป็นการรีวิวแบบไม่ spoil นะคะสำหรับใครที่ดูหนังมาเยอะมากๆแล้วก็อาจจะพอเดาทางได้ว่าไอ้ Sweet and Sour เนี่ยมันจะเป็นเรื่องแบบไหนสำหรับพี่แบบพอเดาแล้วก็มีความไม่มั่นใจว่ามันจะเป็นเรื่องแบบนั้นเหรอวะอะไรเงี้ยกลายเป็นว่าอ๋อตอนจบมันก็เป็นแบบที่เราแบบเฮ้ยไม่ได้คาดการณ์ขนาดนั้นคือเป็นการเล่าเรื่องที่ค่อนข้างฉลาดแต่มันไม่ใหม่นะคะเป็นการเล่าเรื่องที่ฉลาดแต่ไม่ได้บอกว่ามันเป็นการเล่าเรื่องที่ใหม่สำหรับน้องๆคนไหนที่กำลังอยากจะเขียนนิยายหรืออยากจะหาเรื่องราววิธีการเล่าเรื่องแบบแนวที่มันทำให้คนดูแบบร้องว้าวตอนจบเนี่ยเราก็รู้สึกว่าอันนี้เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่ดีในการหยิบยกมาใช้นะคะวิธีการเล่าเรื่องนะแล้วก็ต้องบอกว่าภาพสวยดาราคือหน้าตาดีอยู่แล้วนะคะพี่ว่าเป็นติ่ง Crystal FX ด้วยนะคะก็เลยดูเพลินๆไปเลย <laughs> แล้วก็ยังไงดีสำหรับพี่นะคะต้องบอกว่านี่เป็นความคิดเห็นของพี่เว็บเองนะคะสำหรับพี่เว็บก็คือรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้ดูได้เพลินๆดูกับแฟนก็ได้ด้วยนะเวลาดูก็แบบคุยกันเอ้ยมันจะเป็นอย่างนั้นไหมมันจะเป็นอย่างนี้ไหมอะไรเงี้ยพี่รู้สึกว่าเอ้ยมันโอเคใช้ได้เลยแล้วก็สิ่งที่ได้เรียนรู้จากหนังเรื่องนี้นะคะต้องบอกว่าเป็นการเรียนรู้แบบไม่ spoil แล้วกันนะคะก็คือต่อให้รู้ว่าเนี้ยก็คิดว่าน่าจะอาจจะยังเดาไม่ถูกละฉะนั้นพี่ก็จะพูดถึงข้อคิดที่พี่ได้ดูจากหนังเรื่องนี้แล้วกันเนาะก็พี่รู้สึกว่าหนังเรื่องนี้พอดูจบทำให้เรากลับมาทบทวนตัวเองเลยว่าบางสิ่งบางอย่างที่เรามีครอบครองอยู่แล้วอะเรารักษามันไว้ดีแค่ไหนคือบางทีอะอยู่กับสิ่งนั้นมานานอะเราอาจจะ ละเลยเกินไปจนบางทีอะเราอย่าลืมนะว่าสิ่งที่เราครอบครองอยู่อะก็อาจจะมีหลายคนที่กำลังอยากจะครอบครองสิ่งเดียวกับเราก็ได้ฉะนั้นอะถ้าเราไม่ดูแลมันให้ดีอะวันนึงหันกลับไปอะเขาอาจจะไม่อยู่ตรงนั้นแล้วไม่ว่าจะอะไรก็ตามนะคะไม่ว่าจะเป็นด้านความสัมพันธ์ร่างกาย แล้วก็เวลาบางทีอ่ะเรารู้สึกว่าสิ่งนี้มันอยู่กับเรามาตลอดเลยเพื่อนก็คือรักเรามาตลอดแฟนก็คือรักเรามาตลอดไม่เป็นไรหรอกวันนี้เพื่อนเรามีปัญหาแต่เราแบบไม่อยากคุยไม่อยากอะไรไม่อยากไปช่วยเหลือไม่อยากไป support กันเพราะว่าวันหนึ่งเพื่อนเราอาจจะรู้สึกไม่ได้สนิทกับเราเหมือนเดิมมันก็ได้หรือว่าแม้กระทั่งแฟนเราบางทีแฟนเราแบบเหนื่อยหรือว่าแฟนเรามีปัญหาถ้าเรามัวแต่แบบเล่นเกมหรือว่าไปสนใจสิ่งอื่นไม่ได้ให้เวลากับแฟนเราอ่ะบางทีแฟนเราก็อาจจะไม่ต้องการเราก็ได้แล้วแล้วเขาจะรู้สึกว่าเฮ้ยวันหนึ่งไม่มีแกฉันก็อยู่ได้เนี่ยฉันจะมีแกมาในชีวิตทำไมอะไรก็กลายเป็นว่าเราอาจจะหันกลับไปแล้วไม่เจอเขาก็ได้นะคะหรือว่าแม้กระทั่งครอบครัวด้วยครอบครัวก็จะสัมพันธ์กับเวลาเพราะว่าอย่างที่บอกเนอะ เรามันเหมือนสตาร์ทสวนทางอะอย่างอาม่าพี่ก็คือต้องเรียกว่านับถอยหลังแล้วเนอะแล้วพี่ก็คือเพิ่งก้าวไปข้างหน้าถ้าหากพี่อะยังไม่ให้เวลากับอาม่าบางทีเวลาที่เราจะแค่หอมแก้มแค่กินข้าวอะเราอาจจะไม่มีแล้วก็ได้พี่เว็บได้เรียนรู้เรื่องความสำคัญของเวลาแล้วก็การใส่ใจคนรอบตัวมากขึ้นมากๆเลยและอีกอันนึงที่รู้สึกว่ามันสามารถปรับใช้ได้ก็คือการให้ความสำคัญกับร่างกายเพราะว่าบางทีร่างกายเป็นสิ่งสุดท้ายที่เราจะนึกถึงเลยในวันวันหนึ่งที่เราจะทำให้เขาอะทั้งกินให้ดี ทั้งนอนให้ดีทั้งออกกำลังกายเนี่ยจริงๆ3อย่างเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ต้องบอกว่า ไม่ได้ยากสำหรับร่างกายเลยแต่เราจะให้ส่วนเนี้ยเป็นในท้ายสุดเลยเราจะรีบกินเพื่อที่เราจะไปทำงานเราจะกินอะไรก็ได้ที่มันเร็วๆไวๆไปทำงานแล้วก็เราจะนอนเช็ค Facebook เพื่อที่ให้เรารู้สึกว่าสบายใจผ่อนคลายทั้งที่จริงๆเราควรจะต้องนอนหรือว่าเราเอาเวลาที่เช็ค Facebook เนี่ยมา merge กับการออกกำลังกายก็ได้แต่บางทีเราเลือกที่จะนอนเฉยๆนั่งแช่ๆอะไรเงี้ยทำให้ร่างกายเราก็ไม่ได้ออกกำลังกายแล้วก็บางทีนอนท่าไหนนานๆก็ร่างกายเราก็ปวดเมื่อยอีกโดยที่เราไม่รู้ตัวเนาะแล้วก็การพักผ่อนก็อย่างที่บอกนะบางทีอ่านเล่นแชทดูหนังดูซีรีส์เพลินกลายเป็นว่าอ้าวกว่าจะได้นอนตี 3แล้วก็ 6 โมงเช้าต้องตื่นไปทำงานแล้วนอนแค่3ชั่วโมงเองอะร่างกายเราก็ทรุดโทรมเว้ยถ้าเราไม่ดูแลไอ้พวกร่างกายอย่างเงี้ยให้ดีอะวันหนึ่งเมื่อไหร่ที่เราป่วยพี่อยู่บนเตียงผู้ป่วยนะคะพี่ก็จะได้แต่นึกว่าจริงๆวันนั้นอะเราแค่ดูแลร่างกายเราอะวันนี้ก็คงไม่ต้องมานอนอยู่ตรงนี้แค่การเดินออกไปรับลมอะก็เป็นเรื่องที่เหมือนมหัศจรรย์แล้วสำหรับคนป่วยอย่างพี่ในช่วงเวลานั้นนะก็เลยอยากจะมาฝากน้องๆไว้ว่าบางทีอะ เราให้ความสำคัญกับสิ่งที่มันไม่ได้สำคัญกับเรามากขนาดนั้นมากเกินไปหรือเปล่าต้องบอกว่าวันหนึ่งอะเวลามันจะพรากทุกสิ่งไปจากเราแล้วสิ่งที่หลงเหลือก็คือเราจะได้แต่กลับมาคิดว่าอะไรเหตุการณ์ไหนทำให้เราพลาดสิ่งนั้นไปวะเราลืมมันตั้งแต่เมื่อไหร่เราจะได้แต่นั่งกลับมาทบทวนแล้วก็ เสียดายความรู้สึกเสียดายเป็นความรู้สึกที่ต้องบอกว่ามันกัดกินหัวใจเรามากๆเลยนะ ก็ฝากไว้เท่านี้พี่ว่าอยากให้น้องๆที่ได้ผ่านเข้ามาดูคลิปนี้นะคะไปดูหนังก็ดีนะสนุกดีแล้วก็สำหรับใครที่ไม่ได้อยากจะไปดูอ่ะก็อยากจะฝากไว้ว่าเราควรที่จะให้ความสำคัญกับสิ่งที่สำคัญกับเราด้วยก่อนที่เขาจะหลุดลอยไปแล้วก็ขอโค้ดคำพูดหนึ่งของคุณน้าคนหนึ่งในหนังนะที่เขาพูดประมาณว่าแท็กซี่อ่ะพลาดไปแล้วอ่ะเรายังโบกคันใหม่ได้นะแต่ถ้าคนสำคัญอ่ะบางทีหลุดมือไปแล้วอ่ะก็อาจจะไม่ได้กลับคืนมาแล้วนะฝากไว้เท่านี้เจอกันใหม่คลิปต่อไปบ๊ายบาย